ในโลกที่การแข่งขันทางทหารทวีความเข้มข้นขึ้นทุกวันการมีอาวุธที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นด้านความมั่นคง จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทย การเปิดตัวขีปนาวุธ ATME 2026 ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ เพราะมันไม่ใช่เพียงขีปนาวุธรุ่นใหม่ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการทหารที่ประเทศไทย สามารถพัฒนาได้ด้วยตนเองจุดเด่นสำคัญคือความแรงที่ทะลุเป้าและความแม่นยำที่ถูกยกย่องว่า ระดับจุดไข่ปลา ทำให้โลกหันมาจับตามองอย่างจริงจัง ความเป็นมาของโครงการ ATME โครงการ ATME Advanced Tactical Missile of Thailand ถูกริเริ่มขึ้นเพื่อสร้างศักยภาพการป้องกันประเทศ โดยไม่ต้องพึ่งพาอาวุธจากต่างชาติทั้งหมด กองทัพไทยได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษา และภาคเอกชนพัฒนาเทคโนโลยีใหม่อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาการลงทุนทั้งด้านวิจัย และการทดสอบทำให้ไทย สามารถสร้างขีปนาวุธที่ไม่เป็นรองใครในภูมิภาคความสำเร็จนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการทหารแต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพของคนไทย ในการก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตอาวุธที่มีมาตรฐานสากล สมรรถนะและพิสัยทำการ ATME 2026 มีพิสัยยิงที่ไกลกว่า 500 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนบก และในทะเลจุดเด่นคือความเร็วที่เข้าใกล้ความเร็วเหนือเสียง รวมถึงหัวรบเจาะเกราะที่สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างที่มีการป้องกันแน่นหนาไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์ป้อมปราการ หรือเรือรบขนาดใหญ่ ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่คู่แข่งไม่อาจมองข้าม ความแม่นยำระดับจุดไข่ปลา สิ่งที่ทำให้ ATME 2026 โดดเด่น คือระบบนำวิถีหลายชั้น ที่ผสานกันทั้งระบบ GPS แบบเข้ารหัส เฉพาะระบบเรดาร์ค้นหาเป้าหมาย และเทคโนโลยี AI วิเคราะห์เส้นทางการบินแม้ ในสถานการณ์ที่ถูกก่อกวนสัญญาณขีปนาวุธก็ยังสามารถใช้ระบบนำทางเฉื่อย และการจับภาพภูมิประเทศเพื่อเข้าหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำความคลาดเคลื่อนต่ำกว่า 1 เมตร หรือที่คนทั่วไปเรียกว่าแม่นยำระดับจุดไข่ปลา เป็นสิ่งที่ประเทศมหาอำนาจเท่านั้นที่เคยทำได้มาก่อน เทคโนโลยีการขับเคลื่อน หัวใจหลักของ ATME 2026 คือเครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ ที่ให้แรงดันต่อเนื่อง และทรงพลังช่วยให้ขีปนาวุธสามารถทะยานขึ้นฟ้าได้อย่างรวดเร็ว พร้อมระบบควบคุมทิศทางการบินแบบ Vector Thrust ที่ช่วยให้มันสามารถเลี้ยวหลบการสกัดกั้นจากระบบป้องกันทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีนี้ทำให้ ATME ไม่เพียงพุ่งตรงสู่เป้าหมาย แต่ยังสามารถปรับเส้นทางได้แม้ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย ความสำคัญต่อกองทัพไทย การมีขีปนาวุธ ATME 2026 ทำให้กองทัพไทยก้าวสู่ระดับใหม่ ในเชิงยุทธศาสตร์ จากเดิมที่ไทยเคยต้องพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศ การพัฒนาด้วยตนเองทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการป้องกันประเทศที่เป็นอิสระมากขึ้น ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังสร้างพลังป้องปรามอย่างมหาศาลทำให้คู่แข่งที่คิดจะรุกรานต้องคิดให้หนัก เพราะรู้ว่าความสามารถของไทยไม่ได้ด้อยกว่าประเทศใด ในภูมิภาค ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค การเปิดตัว ATME 2026 ทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน และมหาอำนาจ ในภูมิภาคต้องหันมาจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนที่อาจสร้างสมดุลใหม่ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทย ไม่เพียงเสริมแกร่งด้านการป้องกัน แต่ยังเพิ่มอำนาจต่อรองบนเวทีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในสถานการณ์ความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต มิติทางการเมืองและเศรษฐกิจ ขีปนาวุธ ATME ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทางทหารแต่ยังเป็นผลลัพธ์จากการลงทุน ด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ก่อให้เกิดงานวิจัยงานวิศวกรรม และการจ้างงานในประเทศจำนวนมาก สิ่งนี้ไม่เพียงสร้างความมั่นคงแต่ยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะยาวนอกจากนี้ไทย ยังมีศักยภาพที่จะส่งออกเทคโนโลยีหรือผลิตภัณฑ์ต่อยอดไปยังประเทศพันธมิตร ซึ่งอาจสร้างรายได้และเสริมบทบาทของไทยในเวทีโลก ข้อถกเถียงและความท้าทาย แม้ ATME 2026 จะได้รับคำชื่นชมแต่ก็มีความกังวลจากนานาชาติ โดยเฉพาะมหาอำนาจที่ไม่ต้องการให้ภูมิภาคนี้มีการแข่งขันด้านอาวุธที่รุนแรงขึ้น นอกจากนี้การดูแลรักษาการฝึกกำลังพลและการพัฒนาต่อยอดยังต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ซึ่งถือเป็นความท้าทายที่ไทยต้องรับมือหากต้องการให้โครงการนี้ยั่งยืน อนาคตของ ATME และการพัฒนาต่อยอด นักวิเคราะห์มองว่า ATME 2026 เป็นเพียงจุดเริ่มต้นไทย อาจพัฒนารุ่นที่มีพิสัยไกลกว่านี้หรือระบบนำวิถีที่สามารถเลี่ยงการป้องกันทางอากาศขั้นสูงของศัตรูได้นอกจากนี้การพัฒนาขีปนาวุธปล่อยจากเรือดำน้ำหรือเครื่องบินก็อาจเป็นก้าวต่อไปที่ทำให้ไทยมีศักยภาพทัดเทียมประเทศชั้นนำในเอเชีย บทสรุป การปรากฏตัวของขีปนาวุธ atme 2026 ของไทย เป็นหลักฐานชัดเจนว่าประเทศไทยก้าวสู่ยุคใหม่แห่งการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีการทหารด้วยพลังทำลายที่ทะลุเป้าความแม่นยำระดับจุดไข่ปลาและสมรรถนะที่ทัดเทียมมหาอำนาจขีปนาวุธรุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่เครื่องมือป้องกันประเทศแต่คือก้าวสำคัญในการสร้างเกราะป้องกันความมั่นคงและยกระดับบทบาทของไทยบนเวทีโลก